วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ก็
ตอนนี้เป็นวัตถุมงคลแล้วจะมาให้อาจารย์ขยายความเพราะมีสมาชิกบ่นเยอะเลยว่าสัปดาห์ที่แล้ว
<laughs> ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเพราะส่วนใหญ่จะคุยแต่เรื่องครู
ไม่เข้าใจ โอ้
ใช่แล้วอาจารย์พูดน้อยด้วย
ครู
พูดน้อยมาก
อธิบายน้อย
คือที่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยอยากจะบอกว่า เป็นวัตถุมงคลที่นำเสนอไงแต่มีเวลาพูดน้อยมากเพราะเราไปอัด อัดรายการที่เชียงตุง
ถูกต้อง
แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครไม่เช่านี่พลาดมาก อยากจะใช้คำนี้เลยนะว่า คือหนุมานเนี่ยพญาอนุชิตเนื้อไม้สลักโบสถ์เนี่ยที่ทำจากไม้สลักเพชรหรือราชากายูเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เช่านี่พลาดมาก
พลาดมาก
พลาดมากเพราะว่า ถ้าไม่เช่าวันนี้นะ แล้วไปเห็นอยู่ในนิตยสารทุกคนจะร้องเรื่องราคาเลย
ร้องเลยใช่ไหมอาจารย์
ร้องแน่น้องแน่นอน
ครับ
แล้วก็เราเหตุผลที่เราต้องเอากลับมาพูดในสัปดาห์นี้เพราะว่า ถ้าเราอยู่ๆแล้วคนไปเห็นในนิตยสารวิจารณ์ทำไมออกราคานี้ทำไมอาจารย์ไม่ให้ไม่บอกเลยในรายการว่าอาจารย์จะทำอะไรยังไงมาเกิดมาจากอะไร
อืม ครับ
ผมก็เลยไม่ได้สนใจผมก็เลยไม่ได้เช่า
ครับ
เนี่ยผมอยากได้คันนี้ผมต้องมาเช่าในหนังสือที่ในราคาแพงมาก ทำไมอาจารย์ไม่เอามาออกรายการออกอากาศได้ทีแรกนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า
ครับ
ในวันนี้ เราจะมาขยายความ หนุมานพญานุชิต
ครับ
เนื้อไม้สลักโบสถ์ ที่เป็นไม้ราชากายูคือพญาไม้ คือ หนุมานขายแล้วคนก็ไม่เห็นเพราะว่ามันมืดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อน อ่าให้ดูแล้วเดี๋ยวค่อยให้โปรดิวเซอร์ขึ้นรูปชัดๆให้ดูอีกรอบ
แต่สวยมากอาจารย์งานละเอียดมาก
มันเล็กแล้วก็สวยมากรายละเอียดการแกะนี่คือแบบ ฝีมือช่างหลวงเลยนะคือคนที่แกะเนี่ย
พูดง่ายๆอาจารย์ถ้ามันเก่าหน่อยนะบอกเป็นหลวงปู่สุน
หลวงพ่อสุนวัดศาลากลวัดซื้อ
ก็ก็ก็เชื่อเลยอ่ะ
เชื่อแน่นอน หนุมานพญานุชิตเนี่ยหนึ่งเราต้องการแกะให้เล็กด้วยเหตุที่ว่าเราต้องการได้จำนวนมากแต่มันก็แกะมากไม่ได้เพราะไม้สลักสลักโบสถ์มันมีน้อย มันก็เลยสร้างมาได้จำนวนจำกัดมาก
อืม ครับ
แล้วก็อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราหลายคนก็ไม่เห็นว่าที่ก้น
เงินฝังอืม
อ่ามีตะกรุดเงินเงินอันนี้ก็ตะกรุดเนื้อจ้าน้ำเงินด้วย
ใช่ โอ้โห
อ่าใส่ลงไปที่ก้นตอกเลข เรียบร้อยลันเลขนะมีลันเลขเพราะฉะนั้นจำนวนการสร้างชัวร์
ตะกรุดเจ้าน้ำเงินอาจารย์
ตะกรุดอุดอุดด้วยเจ้าน้ำเงิน
และจันจานยันอะไรอาจารย์
หัวใจพญาหนุมาน
อ๋อหัวใจพญาหนุมาน
อ่าแล้วก็เรียกทรัพย์
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ ในหนุมานอันนี้นี่ก็จะเด่นเรื่องหนุมานในปกติคือเป็นทหารเอกพระราม
ครับ
คงกระพันแคล้วคลาด
ครับ ครับ
ฆ่าไม่ตาย ถึงตายโดนลมก็ฟื้น
ครับ
ถ้าใครที่พกหนุมานติดตัวเนี่ยหนึ่งเลยคือเจ้านายรักเมตตา
อืม
ทำอะไรก็จะมีบริวารมาก
ครับ
สองเลยตัวหนุมานเนี่ย เมตตามหานิยมเมียเยอะ
ครับ
เยอะมาก แล้วก็ปั้นปลายชะตาชีวิตของพญาหนุมานนี่ได้ครองเมืองใหญ่มาก
ครับ
ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นวายุบทที่เขาบอกว่าผู้ชายที่ เจ้าสำราญมีเงินสุขภาพดีเมียเยอะเขาจะเปรียบเทียบคนโบราณไอ้เนี่ยวายุบุตรก็คือลูกพระพาย
อืม
ก็เปรียบเสมือนว่าตัวมันเนี่ยไม่ต่างกันเลยกับพญาหนุมาน
อื
เขาจะเรียกคนประเภทนี้ว่าเนี่ยลูกวายุบุตรก็คือลูกเหมือนเปรียบเสมือนกับเป็นลูกพระพาย
ม ครับ
ก็คือเปรียบเสมือนเป็นหนุมานรบก็เก่งรักก็เก่ง ต่อสู้ก็เก่งเจ้านายก็เมตตา เพราะฉะนั้นนี่ วัตถุมงคลที่จะสร้างขึ้นมาเป็นพญาหนุมานพญานุชิตที่ใช้ได้เห็นผลจริงเนี่ยทำได้ยากมาก
นี่พกไปจีบสาวก็ได้อาจารย์
ทุกเรื่องนะเรื่องเงินทองโชคลาภ
อาจารย์ถามหน่อยถ้าพกหนุมานเนี่ยถ้ามีลูกค้าผมเขาบอกว่าลูกสาวเขาอะทำงานอยู่การท่าเรือมั้งคู่ศัตรูคือผู้ร่วมงานอะแข่งแย่งกันเยอะใช้หนุมานได้ไหม
โอ้ควรเลยผู้หญิงก็แขวนได้
เขาบอกแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเยอะอาจารย์
ผู้หญิงก็แขวนได้ผู้ชายก็แขวนได้
ควรจะพกหนุมานไหมอาจารย์
เราทำงานอยู่กับคนหมู่มากยังไงแล้วก็ต้องมีมีทะเลาะเบาะแว้ง
อืม
เพราะฉะนั้นเพื่อความชัวร์บูชาไว้ติดตัวดีกว่า
อืม
อืม
อาจารย์พี่สุวรรณชัยเขาฝากหนูมาถามอะค่ะว่า หนุมานเป็นลิงจะไม่ถูกกับเสือและอย่างศิวลีขี่แพะแพะจะไม่ถูกกับอ่าฉลู
สุวรรณชัยบุ้งบุ้งอะไรบุ้งทองบุ้งอะไรนะ
ใช่
บุ้งใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
สุวรรณชัยไหนคนละสุวรรณชัย
ใช่คนละสุวรรณชัยค่ะ
อ่า หันถ้า เราบอกว่าเราเกิดปีนี้ไม่ถูกกับลิง และปีนี้ปีลิงไม่ไปผูกคอตายซะเลยล่ะ
อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่อืม
คือ หนูอธิบายแล้วเขาอยากได้ยินเขาอธิบายจากอาจารย์เลย
มันไม่ใช่
ทุกคนต้องการให้ยินจากปาก
ปีนี้
ใช่
อาจารย์
เหตุผลที่เราออกหนุมานเนี่ย
แล้ว
คือปีนี้มันปีลิง
ครับ
และหลายๆคนเลยที่ออกหนุมานมาที่เราเห็นทุกคนออกกันมาเนี่ย เราจะโจมตีเขาว่ามันทำไม่ถูกต้องก็เดี๋ยวมันจะด่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยออกให้มันดูว่าหนุมานที่ถูกต้องต้องทำแบบนี้
เพราะอาจารย์เคยบอกผมว่าปีนี้ออกลิงไม่ได้นะออกลิงไม่ได้
อ่า ออกลิงไม่ได้เพราะว่าลิงเนี่ยเพราะปีนี้มันเป็นลิงไฟ
อ่าอาจารย์บอกต้องถูกต้อง
ซึ่ง มันเป็นลิงร้อนร้อนแค่ไหนเดือนนี้เดือนอะไรพฤษภาต้องหน้าอะไรหน้าฝนทุกวันนี้ยังร้อนอยู่เลย
อืม อืม
เห็นไหม
ใช่
นี่คือพลังงานที่มันเห็นด้วยตาและของจริง ปีนี้อะไรไม่รู้รู้อย่างเดียวคือแม่งร้อนมาก
อืม
เพราะปีนี้มันลิงไฟ
อืม
ลิงไฟก็เปรียบเสมือนเป็นหนุมานเผาหาง จุดไฟที่หางเผาลุงกรุงลงกา
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ หนุมานพกติดตัวอันดับแรกใจร้อน
ใจร้อน
อ่าถ้าสร้างไม่ถูกต้องนะ
อ่า
แล้วก็ ถ้าสร้างไม่ถูกต้อง เคหสถานบ้านเรือนก็อาจถึงขั้นไฟไหม้ได้
ก็คือร้อนเหมือนกันอ่ะ
ร้อน
อ
เพราะฉะนั้นนี่หนุมานหลายๆคณาจารย์ที่เราเห็น
ืม
หนุมานลากไม้พุทธอย่างเงี้ย
อืม
เอามาเอามาทำนี่นะ
รากไม้พุทธเนี่ยเยอะเลย
ปีนี้เยอะมากเพราะเขาเรียนแบบหลวงพ่อสุนวัดสารากุล
อ่าใช่รากไม้พุทธ
และอยากจะบอกว่าที่ออกมาราคาเงียบกิ๊บ เพราะมันใช้ไม่ได้ผลเลย
อืม
เพราะว่าวิธีการเสกหนุมานแบบหลวงพ่อสุนวัดสารากุลก็จะเรียกเรียกว่าเสกแบบตัดไม้ข่มนาม
ยังไงจาน
เอาสาตาวุธปูพื้นเลย
อ๋อพวก
และเอาเสื่อปูทับแล้วขึ้นไปนั่งเสก
เอามีด เอามีดดาบอะไรสัตว์ตาวางไว้เลย
แล้วก็ขึ้นไปนั่งเสกเขาเรียกว่าเสกด้วยไม้ข่มนาม
อืม อืม
ยิ่งถ้าไปทำแบบนั้นในลิงปีนี้อันตรายโคตรเลยเพราะมาลิงไฟ
และแล้ว
มันก็ยิ่งจะดุเข้าไปอีก
แล้วของเราเสกยังไงจานแตกต่างกันยังไง
ของเรานี่ก็คือกรรมวิธีการเสกของเราเนี่ย เราเสกบนยอดสูง
อืม
ลูกพระพายไง
อืมครับ
อ่าเอาเคสว่าลูกพระพาย ปีลิงพลังงานธาตุทอง
ครับ
ลมก็ธาตุทอง
ครับ
หนุมานก็ลูกพระพายธาตุทอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเสกในที่สูงที่ลมพัดตลอดเวลา
อืม
ใครเขาเคยมีคำโบราณว่าคนที่สักหนุมานก็ดีคนที่พกหนุมานก็ดีที่มันคงกระพันแคล้วคลาดฆ่าไม่ตายถ้าอยากจะฆ่ามันให้ตายล่อมันไปในที่อับลม
อ๋อไม่ให้โดนลม
อ่าไม่ให้โดนลมแล้วมันจะแพ้ไฟตัวเอง
อืม
อ่านี่คือคำของพูดของบุรพาจารย์โบราณหรือเอาไว้แก้คนที่สักหนุมาน
ครับ
ก็คือถ้าเราไปมีเรื่องกับคนสักหนุมาน เราก็ลากมันไปในที่อับลมเลยแล้วทุบรับประกันว่าตายคาที่
อืม
พอมันตายเสร็จปุ๊บโยนมันลงน้ำเลย
ครับ
มันจะไม่โดนลม
ครับ
อ่านี่คือหนุมานถ้าพกไว้ไม่เจอลมคือแพ้
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเสกหนุมานโดยใช้ตัดไม้ข่มนามนั่งทับเอาไว้เสกในโบสถ์มหาอุด ลมก็ไม่มี มันจะได้แค่คงกระพันอย่างเดียว
อืม
แต่มันมีตัวแพ้นะตัวแพ้ก็คืออย่างที่ว่าพาไปในที่อับลมถึงตายได้
ถึงตายเลย
หรือลากไปตีในน้ำก็ถึงตายได้
อืม
แต่พญาของเราไอ้หนุมานที่เราสร้างเนี่ยพญานุชิต พญานุชิตนี่คือลงน้ำนะ
อืม
ลงน้ำเลยไปได้แม่ของมัจฉานุไง
อืม
อ่า ก็คือไปได้นางเงือกเป็นเมีย เพราะฉะนั้นนี่ <laughs> ไม่มีแพ้แต่นี่เป็นเคสที่ปกติเราไม่บอกนะส่วนไม้ที่เรามาทำเนี่ยก็เป็นไม้สลักโบสถ์
อ่ะ ครับ
ที่ยึด ยึดยึดไม้อีกทีหนึ่ง
อืม
ลิงลิงเนี่ยเป็นลิงธาตุทองแต่ถูกสร้างด้วยไม้
ครับ ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม้กับทองเจอกันพลังหายครึ่งหนึ่ง
อืม
ปีนี้เป็นไฟเจอไฟใส่เข้าไปลิงพลังเท่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าใครสร้างลิงในปีนี้นะแล้วทำด้วยไม้เคสมันก็คือคุณต้องเสกในที่สูง
อืม
แต่ไม่มีใครทำ
มีของเราทำ
ใช่แต่ของเรานี่ลิงไม้อุดตะกรุด
อืม
ธาตุทองโลหะนะแต่ธาตุทองที่เราอุดนี่คือทองพลังหยินก็คือใช้เงิน
อืม
ทองพลังหยางคือทองคำทองพลังหยินคือเงินอุดเข้าไป
ของเราเจ้าน้ำเงินใช่อาจารย์
อ่าเจ้าน้ำเงินอุดเข้าไปและเป็นเจ้าน้ำคือเป็นโลหะที่มีพลัง
อืม
เรื่องเงินทองโชคลาภจริงๆรายละเอียดพวกนี้มันจะอยู่ในหนังสือ
อืม
แต่พอโม้เสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บราคาหนุมาน มันจะตัวละหมื่น
โอ้โห
เนี่ยรายการตัวเท่าไหร่
พันห้า
อ่า เนี่ยแต่ครั้นี้ถ้าเราไม่บอกแบบนี้ผ่านในรายการว่ามันทำยังไงดียังไงแล้วอยู่ๆคนไปอ่านรายละเอียดในหนังสือโดนตัวละหมื่นก็จะด่าเราได้ว่าทำไมอาจารย์ไม่บอกผ่านในรายการ
อืม
นี่ก็เลยเหตุผลที่เราออกมาขยายฟาร์มแล้ว หนุมานที่สร้างถูกต้องตามตำราหนึ่งเลย ใครที่เกิดปีลิง พกกระเสริมตัวเอง
ครับ
ใครที่ชงกับปีลิงพกไว้กับฮะตัวเอง
อืม
ใครที่ไม่มีอะไรสัมพันธ์กับปีลิงเลยปีนี้พลังงานปีลิง พกไว้ปีนี้มันก็เฮงทั้งปี
ส่งเสริมส่งเสริมเรา
เฮงทั้งปี
อือหือ
ปีหน้าพกได้ไหมก็ยิ่งเฮง
ยิ่งเฮงเหรออาจารย์
เพราะปีหน้าลิงส่งเสริมร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ก็ยิ่งเฮง พกเอาไว้วัตถุมงคลอันนี้เท่าไหร่เมื่อกี้พันห้าพกเอาไว้ปีนี้ทำธุรกิจได้เป็นสิบล้านยี่สิบล้าน กับพันห้า
คุ้มมาก
ได้ทักได้ทักรายการบนตั้งบนหิ้งก็เกินคุ้มแล้ว
อืม
หนำซ้ำวัตถุมงคลนี่วันหน้าเป็นวัตถุมงคลที่ราคาแพง
ไฮไลท์แน่นอน
สร้างจำนวนจำกัด
อืม
และบอกเลยเป็นวัตถุมงคลไฮไลท์ประจำตัวอาจารย์แขก
อืม
ราคาจะเท่าไหร่
ใช่
วันนี้ราคาเท่านี้วันหน้าหนังสือก็หมื่นแล้วอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นลองนึกสภาพ
อืม
ถ้าไม่เช่าก็
และ ไม่รู้จะพูดยังไง
เออก็เนี่ยบอกไปหมดแล้ว
อ่ะ
ว่าเป็นยังไง
อันนี้ก็แล้วแต่สมาชิกตัดสินใจ
แล้วแต่ แล้วแต่สมาชิกสนใจแล้วก็ คือก่อนอ่านรายการบ่อยก็แล้วว่ามีให้แค่อีกร้อยตัว
ร้อยตัวสุดท้าย
เพราะอาทิตย์ที่แล้วคนเอาไปหมดแล้วแล้วก็ทีนี้จริงๆคือเราตัดยอดจากหนังสือออกมา
ครับ
ให้ได้แค่ร้อยตัวแต่อาทิตย์นี้ก็คือร้อยตัวนี่แหละ
ราคาเดิม
ก็ราคาเดิม
โอเค
ถ้าใครไม่อยากได้ราคานี้ไปรอหนังสือออกกรกฎาตัวละหมื่น
หนึ่งหมื่น
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ